สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการมวยตู้นะครับไปที่รายการแรกเลยนะครับมวยดีวิถีไทย พี พี ที วี สามสิบหกนะครับมาตอนเที่ยง สิบห้า คู่ที่หนึ่งนะครับเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับวันนี้เจอกับก้าพิชิตสิทธนายเคนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับก็เหล็กเพชรเนี่ยไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สองเจ้าสมิงเดชขณะที่เจ้าก้าพิชิตนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรดำนะครับคู่นี้ชอบไปที่กล้าพิชิตนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันของเลิศศิลาจิตเมืองนนท์วันนี้เจอกับเจ้าฟีโน่ชอเกตวีนานะครับเลิศศิลาเจอกับฟีโน่คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเลิศศิลามวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมจิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดมีชนะซ้ายนครนะครับขณะที่คู่ชกนะครับฟีโน่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมชอเกตวีนาไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สามเจ้ามงคลเพชรนะครับคู่นี้ชอบไปที่เลิศศิลานะครับ ส่วนคู่รองครับจงสนั่นสิทธนายเคนะครับเจอกับนีโน่พยัคฆ์อรุณนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยสิบสามต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเจ้าจงสนั่นต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับจงสนั่นต่อสองปอนด์นะครับขอไปจงสนั่นชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดขณะที่เจ้านีโน่ชกหนึ่งร้อยสิบสามนะครับคู่นี้ชอบไปที่จงสนั่นนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักแต่เชื่อว่าน่าจะเอาอยู่นะครับส่วนคู่เอกครับเป็นการแก้มือกันอีกครั้งของโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้เจอกับพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับก็เจอกันมาเจ้าพรพิทักษ์เคยชนะมานะครับโจเซฟเนี่ยนักชกจากสโลวาเกียนะครับมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายสูงยาวนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดมีแพ้พรพิทักษ์นะครับวันนั้นไปแทนขณะที่พรพิทักษ์นะครับก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมแสงมรกตนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้จรวดศึกนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโจเซฟนะครับวันนี้น่าจะมาเอาคืนได้นะครับส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็นรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ก็มาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองครึ่งทางช่องเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งก็เหล็กกล้าโต้งตลิ่งชันนะครับวันนี้เจอกับเพชรอดิศักดิ์เอ็มยูเดนนะครับ ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับเหล็กกล้าเนี่ยไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าน้ำเต้าทองขณะที่ เพชรอดิศักดิ์ไฟล่าสุดมีแพ้นิรันดร์น้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เหล็กกล้านะครับส่วนคู่ที่สองนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับเจอกับแก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะครับ ดามิแมตช์เมืองนครนะครับสู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าทศกัณฐ์นะครับชอบเข่าใน ส่วนคู่รองนะครับชูทรัพย์สอสละชีพนะครับเจอกับเจ้ามังกรบุมเด็กเซียนนะครับหรือว่านินมังกรอสบายแท้นะครับชูทรัพย์มวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมสอสละชีพขณะที่มังกรเนี่ยมวยจากสุรินทร์ซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมนะครับคู่นี้ชอบไปที่มังกรนะครับหรือว่าเจ้านินมังกรเดิมนะครับส่วนคู่เอกครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวิตพงศ์นะครับวันนี้ เจอกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับเพชรมรกตมวยจากโคราชนะครับซ้อมศักดิ์บุรีรัมย์ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าเดโชขณะที่พรเสน่ห์นะครับมวยจากนครศรีนะครับไฟล่าสุดเนี่ย ก็มีแพ้เจ้าเดโชเหมือนกันนะครับอ่ะคู่นี้ชอบไปที่เพชรมรกตนะครับเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับส่วนช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทย เจ เค เอ็น นะครับก็มาตอน หกโมงสิบห้า นะครับคู่รองก็พลอยขาว วี เค เขาใหญ่เจอกับเพชรนายานายาปาร์ควิวขอนแก่นนะครับชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ชอบไปที่เจ้า พลอยขาวนะครับพลอยขาว วี เค เขาใหญ่นะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของจอร์จคาราบาวนะครับนักชกไออังกฤษ สุราษฎร์นะครับลูกครึ่งอังกฤษสุราษฎร์วันนี้เจอกับเจ้าอภิเดชเฟียสปทุมนะครับนักชกจากขอนแก่นนะครับอ่ะคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าอภิเดชนะครับดูอาวุธจะหลากหลายกว่านะครับอ่ะน่าจะชกกันสนุกนะครับถ้าให้ชอบยังชอบไปที่อภิเดชเฟียสปทุมนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการมวยตู้ทั้งสามรายการนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ